ในส่วนต่อมานะครับ เราจะมาดูเรื่องเกี่ยวกับการแบ่งเซลล์ของเซลล์พืชกันก่อนนะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปว่าในเซลล์พืชนะครับ ก็จะมีกระบวนการแบ่งเซลล์เพื่อเพิ่มจำนวนของเซลล์เนาะไม่แตกต่างจากในเซลล์สัตว์นะครับ โดยระยะแต่ละระยะเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะครับ แต่ความแตกต่างกันก็คือ เนื่องจากโครงสร้างของเซลล์พืชเนี่ยครับจะมีส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ที่แตกต่างจากในเซลล์สัตว์เนาะก็คือจะมีในส่วนของผนังเซลล์นะครับ ผนังเซลล์เนี่ยจะเป็นส่วนที่ทำให้กรอบนอกของเซลล์นะครับไม่สามารถที่จะขยับได้อย่างอิสระนะครับทำให้รูปร่างของเซลล์มันคงที่อยู่ตลอดเวลา อันนี้แหละก็จะเป็นปัญหาว่าเวลาแบ่งเซลล์นะครับเซลล์พืชก็จะมีลักษณะการแบ่งเซลล์ออกมาแตกต่างจากเซลล์สัตว์นะครับ ประเด็นแรกเลย ตัวที่แตกต่างกันแต่ก็ไม่ได้ส่งผลมากนักนะครับ ก็จะเป็นระยะเมตาเฟสแล้วก็ระยะแอนาเฟสนะครับ ถ้าเป็นในเซลล์สัตว์เนี่ยนะครับ ก็จะมีโครงสร้างที่เราเรียกว่า centrioles นะครับ ก็จะเป็น microtubule เนาะที่มีการไขว้กันนะครับ2อันเนาะตัวของ centrioles ก็จะมีบทบาทหน้าที่ในการงอกเส้นใย spindle fiber ออกมานะครับ แล้วเส้นใย spindle fiber ก็จะไปจับกับตัวโครโมโซมเนาะแล้วก็ดึงแยกออกจากกันไปยังขั้วนะครับในด้านตรงข้ามกันนะครับภายในเซลล์ ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นในเซลล์พืชนะครับก็จะไม่ได้พบโครงสร้างในส่วนของ centrioles ตรงนี้นะครับ แต่ว่าผลที่ได้ตามมาเนี่ยก็ไม่ได้หนักหนามากนะ ก็คือยังคงมีเส้นใย spindle fiber อยู่ แต่ว่าลักษณะเส้นใย spindle fiber เนี่ยอาจจะไม่ได้จัดกันอยู่อย่างเป็นระเบียบมากนักนะครับ แต่ก็ยังสามารถที่จะดึงโครโมโซมเนี่ยไปยังคนละขั้วภายในเซลล์ได้อยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยในระยะเมตาเฟสกับระยะแอนาเฟสในแง่ของตัวเส้นใย spindle fiber นะครับ มันก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันมากเท่าไหร่นักนะครับ แตกต่างกันแค่มีความเป็นระเบียบไม่เป็นระเบียบแตกต่างกันเท่านั้นเองนะครับ แต่สิ่งที่จะแตกต่างกันได้ชัดเจนนะครับ ก็คือในส่วนของระยะเทโลเฟสแล้วก็ส่วนของไซโตไคเนซิสนะครับ ในระยะเทโลเฟสแล้วก็ไซโตไคเนซิสเนี่ยนะครับ เราจะโฟกัสไปที่ส่วนของไซโตไคเนซิสมากกว่า ขั้นของการแบ่งนิวเคลียสเนี่ยก็จะจบตั้งแต่เทโลเฟสเนาะพอเข้าสู่ขั้นไซโตไคเนซิสอันนี้จะเป็นการแบ่งไซโทพลาซึมนะคะถ้ายังจำได้ในสมัยม.4 สำหรับไซโตไคเนซิสนะครับถ้าเป็นในเซลล์สัตว์เนี่ยในเซลล์สัตว์เนี่ยจะมีกลุ่มของโปรตีนนะครับซึ่งเป็นโปรตีนแอคตินแล้วก็ไมโอซินที่จะมามีลักษณะคล้ายๆกับวงแหวนนะครับแล้วทำให้เซลล์นะครับที่แต่เดิมเนี่ยมันเคยมีเพียงแค่1ไซโทพลาซึมนะครับมันสามารถแยกออกจากการเป็น2ไซโทพลาซึมได้โดยการคอดเว้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพิจารณานะครับ สมมุติว่าครูลองวาดนะฮะลักษณะของเซลล์ที่ มันได้ออกมานะครับจากการแบ่งเซลล์ในรอบแรกอาจจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวโปรตีนนะครับมา ทำหน้าที่ในการล้อมรอบแล้วก็กด นะครับ เข้าไปในแนวรัศมีแบบนี้นะครับจึงทำให้เกิดลักษณะของเซลล์ที่มันมีการเว้านะครับบริเวณที่มันกดลงไปนะแบบนี้ นะครับ ลักษณะของการแบ่งไซโทพลาซึมในเซลล์สัตว์ที่มีโปรตีนเป็นตัวช่วยในการแบ่งไซโทพลาซึมแบบนี้นะครับลักษณะ รอยคอดเว้าตรงนี้เราจะเรียกว่า cleavage furrow นะฮะตัว cleavage furrow เนี่ยเมื่อมันเกิด รอยคอดเว้าตรงนี้ขึ้นแล้วเนี่ยก็จะทำให้เซลล์ทั้ง2เซลล์เนี่ยสามารถที่จะแยกออกจากกันนะครับได้ออกเป็น2เซลล์ชัดเจนแต่ถ้าเป็นในเซลล์พืชเซลล์พืชไม่ได้มีโปรตีนในกลุ่มนี้นะครับจึงทำให้ไม่สามารถเกิด cleavage furrow ได้หรือพูดในอีกแง่หนึ่งคืออาจจะมีแต่ว่ามันจะเกิด cleavage furrow ได้ยังไงในเมื่อขอบนอกของเซลล์พืชเนี่ยมันเป็นผนังเซลล์ซึ่งแข็งมากนะฮะไม่ได้มีแค่เยื่อหุ้มเซลล์เหมือนในเซลล์สัตว์ นะครับดังนั้น cleavage furrow จึงไม่เกิดขึ้นทีนี้พอ cleavage furrow ไม่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยแล้วเซลล์พืช2เซลล์จะแบ่งออกจากกันเป็น2เซลล์ได้ยังไงเนาะในขั้นตอนสุดท้ายของการแบ่งเซลล์นะครับเซลล์พืชจะมีกระบวนการที่แตกต่างกันนะครับในเมื่อเกิด cleavage furrow ไม่ได้ก็จะมีการ ลำเลียง ถุงนะครับที่มันเป็นถุงบรรจุสาร นะครับถุงบรรจุสารอันนี้เนี่ยครับก็จะบรรจุสารในกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตนะครับบรรจุสารในกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตแล้วก็เอามานะฮะสะสมกันอยู่บริเวณนี้ นะครับ ในระยะแรกนะครับถุงที่มันลำเลียงมานะฮะมันลำเลียงมาแล้วมันก็มากองกองกองถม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 กันไว้ นะฮะ จะเกิดเป็นแนวเขตแดนที่คั่นระหว่างซีกหนึ่งกับอีกซีกหนึ่งเอาไว้นะครับไอแนวที่เกิดจากการลำเลียงถุงบรรจุคาร์โบไฮเดรตเอามาคั่นตรงกลางในขั้นของการแบ่งไซโทพลาซึมอันเนี้ยเราเรียกแนวแนวนี้ว่า cell plate นะครับดังนั้นเซลล์พืชที่ไม่เกิด cleavage furrow ในขั้นของไซโตไคเนซิสหรือการแบ่งไซโทพลาซึมจะมีการสร้าง cell plate มาเป็นแนวกั้นแทนนะครับและเมื่อ cell plate สร้างเสร็จสมบูรณ์นะครับก็จะสามารถ แบ่งนะฮะไซโทพลาซึมของเซลล์นะครับออกเป็น2ส่วน จึงทำให้เกิดเซลล์ลูก2เซลล์ได้อย่างสมบูรณ์ก็ถือว่าเป็นการจบการแบ่งเซลล์นะครับแบบไมโทซิสด้วยนะครับสำหรับในเซลล์พืชดังนั้นเนี่ย ทำไมเราจึงต้องย้อนมาพูดตั้งแต่ในเรื่องของการแบ่งเซลล์นะครับเพราะว่า แนว cell plate ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับเดี๋ยวเขาจะพัฒนาต่อไปเป็นผนังเซลล์ส่วนหนึ่งที่เราพบได้ในเซลล์พืชเหมือนกันนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยผนังเซลล์ก็คือส่วนที่อยู่ขอบนอกใช่ไหมแต่ว่าสังเกตว่าแนว cell plate เนี่ยจะแทรกอยู่ระหว่างเซลล์2เซลล์เสมอ นะฮะดังนั้นแนวที่แทรกอยู่ระหว่างเซลล์2เซลล์เนี้ยเราก็จะนับเป็นผนังเซลล์ส่วนหนึ่งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราดู ลักษณะของการแบ่งเซลล์เสร็จแล้วนะครับอันนี้คือหน้าตาของเซลล์พืชที่มีหลายเซลล์มากนะครับก็เป็นผลผลิตจากการแบ่งเซลล์ทั้งสิ้น นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตว่า แนวต่างๆนะครับที่เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีส่วนสีเขียวเข้มนะฮะส่วนสีเขียวเข้มก็คือเป็นผนังเซลล์ของเซลล์แต่ละเซลล์ คือเป็นผนังเซลล์ของมันเอง แต่ระหว่างเซลล์แต่ละเซลล์มันจะมีชั้นสีเทาๆแทรกอยู่นะครับชั้นสีเทาๆที่แทรกอยู่ก็คืออย่างตรงเนี้ย นะครับหรือตรงเนี้ย อันนี้ชี้ผิด ชี้เกินไปหน่อยอันนี้นะครับสีเทาสีเทาสีเทาทั้งหลายเนี่ย อันเนี้ยก็เป็นแนวที่กั้นระหว่างเซลล์แต่ละเซลล์เอาไว้ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปแนวเนี้ยมันก็คือแนว cell plate เดิมเนาะที่เกิดขึ้นระหว่างที่มันกำลังแบ่งไซโทพลาซึมในขั้นตอนของการแบ่งเซลล์ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยผนังเซลล์ของพืชนะครับส่วนมากเนี่ยครับ แทบจะทุกเซลล์เลยเกิดมาก็จะมีผนังเซลล์2ชั้นอยู่แล้วคือผนังเซลล์ของตัวเองสีเขียวเข้มและผนังเซลล์ที่เป็นผลพลอยได้มาจากการแบ่งเซลล์ นะครับก็คือส่วนสีเทา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยทั่วไปเนาะอันนี้คือสิ่งที่ครูเขียนไว้ในข้อความนะครับโดยทั่วไปเซลล์พืชทุกเซลล์จะประกอบด้วยผนังเซลล์2ชั้นนะครับโดยชั้นแรกเราจะเรียกว่าชั้น middle lamella นะครับส่วนอีกชั้นหนึ่งเราจะเรียกว่าผนังเซลล์ปฐมภูมินะครับถ้าดูจากรูปเนี่ยสีเขียวเข้มคือผนังเซลล์ของตัวของเซลล์แต่ละเซลล์เองใช่ไหมส่วนสีเทาคือชั้นที่แทรกอยู่ระหว่างเซลล์แต่ละเซลล์ซึ่งเป็นชั้นที่เกิดขึ้นระหว่างการแบ่งเซลล์นะครับอันนี้คือหยิบมามี2เซลล์เนาะเซลล์บนเซลล์ล่าง นะครับมีสีเทาคั่นอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อซูมเข้ามาชั้นสีเทาก็คืออยู่ตรงนี้ นะฮะซูมเข้ามามีสีเขียวเข้ม2ฝั่ง เพราะฉะนั้นสีเขียวเข้มอันนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นของเซลล์บนสีเขียวเข้มอันนี้ก็เป็นสีเขียวเข้มของเซลล์ล่าง เนาะ ก็จะได้จินตนาการภาพออกนะครับก็คือซูมมาเป็นอันนี้ ดังนั้นแล้วเนี่ย จะสังเกตว่านอกสุดของเซลล์เนี่ยอยู่ตรงไหนเราลองขีดเส้นนะครับเราลองขีดเส้นเราขีดเส้นแบบนี้สมมติอันเนี้ยคือขอบนอกสุดของเซลล์ละ เอาใหม่เอาใหม่ ครูจะพยายามขีดให้มันกินแนวสีเทาไปด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วสีเทาเนี่ยมันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ มันเป็นของข้างบนด้วย มันเป็นของข้างล่างด้วย เพราะว่า แต่เดิมมันคืออยู่ภายในกลุ่มก้อนเดียวกันน่ะ จนสุดท้ายแล้วมันถึงจะแบ่งออกไปเป็น 1 อันกับอีก 1 อันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ ถ้าเราพิจารณานะครับจากส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ที่อยู่ชั้นนอกสุดเนี่ย 1 เลยจะอยู่ตรงนี้ สีเทาใช่ไหม ถัดเข้ามาจึงจะเป็นชั้น 2 สีเขียวเข้ม ใช่ไหมครับ สีเทาอันนี้คือผนังเซลล์ในชั้น middle lamella เนาะ ส่วนสีเขียวเข้มอันนี้ก็คือจะเป็น cell wall ที่เราเรียกกันติดปากตามปกติ แต่ว่าในม.5 เราจะเรียกชื่อของมันเป็นชื่อเต็มมากขึ้นนะครับ เราก็จะเรียกเขาว่า primary cell wall หรือว่าผนังเซลล์ปฐมภูมิ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผนังเซลล์ถ้าเราพิจารณานอกสุดเลย อยู่นอกสุดเลยคือ middle lamella ถัดเข้ามานะครับจึงจะเจอชั้นของ ผนังเซลล์ปฐมภูมิ ซึ่งเป็นผนังเซลล์ส่วนตัวของเซลล์แต่ละเซลล์ นะครับ ทีนี้เนี่ย องค์ประกอบพื้นฐานนะครับของผนังเซลล์ก็จะมี 2 ชั้นแบบนี้ แต่เราจะสังเกตว่าในเซลล์พืชแต่ละเซลล์นะครับพอมันมีผนังเซลล์แล้วเนี่ยมันทำให้การติดต่อสื่อสารกันระหว่างเซลล์เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากมากยิ่งขึ้น อาจจะทะลุผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้ช้าลง เพราะว่ามันมีผนังเซลล์มาคั่นเอาไว้ใช่ไหมครับ ทั้ง middle lamella แล้วก็ทั้งปฐมภูมิเลย ดังนั้นแล้วเนี่ยในเซลล์พืชนะครับในกลุ่มของเซลล์พืชจึงมีช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันระหว่างเซลล์ทำให้มันติดต่อสื่อสารกันระหว่างเซลล์ได้เร็วมากยิ่งขึ้น นะครับถ้าเราพิจารณาจากภาพเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าคล้ายๆกับเป็น ซอยย่อยเนาะเป็นถนนเป็นประตูเนาะที่เชื่อมระหว่างเซลล์หนึ่งกับอีกเซลล์หนึ่งได้นะครับ ช่องต่างๆเหล่านี้ที่เราเห็นในรูปนะครับตรงนี้เนี่ยช่องต่างๆเหล่านี้นะฮะเราจะเรียกชื่อเขาว่า plasmodesmata นะครับเราเรียกว่า plasmodesmata นะฮะ plasmodesmata เนี่ยก็จะมีบทบาทหน้าที่สำคัญเนาะอย่างบอกไปแล้วก็คือช่วยเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารกันระหว่างเซลล์นะครับอาจจะเป็นการส่งสารเคมีบางอย่างส่งอาหารส่งน้ำอะไรต่างๆเป็นต้นนะครับซึ่งชั้นไม่ใช่ชั้นขอโทษช่อง plasmodesmata นะครับมันก็จะมีลักษณะเป็นช่องที่เกิดจากเยื่อหุ้มเซลล์ นะครับเยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์หนึ่งกับอีกเซลล์หนึ่งเนี่ยมันจะเป็น ทางที่ เปิดเข้าหากัน แบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ใช่การเจาะรูเนาะแต่มันเป็นการเชื่อมชั้นที่เป็น plasma membrane หรือว่าชั้นเยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์ทั้งสองเซลล์เนี้ยเข้าด้วยกัน นะครับ จึงเกิดเป็น plasmodesmata ขึ้น ซึ่งไม่ได้เป็นการที่เยื่อหุ้มเซลล์มาเชื่อมติดกันเฉยๆนะครับ เขาก็จะมีโปรตีนต่างๆมากมายที่ทำให้ตัว plasmodesmata เนี่ยมันฟอร์มตัวเป็นช่องได้อย่างคงรูป นะครับ ไอ้โปรตีนต่างๆเหล่านี้ก็ให้เป็น ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ละกันเนาะ แต่ขอคอนเซปต์แค่ว่า plasmodesmata เป็นช่องที่เกิดจากการที่เยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์2เซลล์เนี่ยมันมีการฟอร์มตัวเป็นลักษณะคล้ายๆกับหลอด เพื่อทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ติดต่อสื่อสารระหว่างเซลล์ นะครับ ก็จะพบ ที่ผนังเซลล์ของเซลล์ทุกเซลล์ นะครับ ทีนี้เนี่ยเราย้อนกลับมาในส่วนของผนังเซลล์กันก่อน ผนังเซลล์โดยพื้นฐานที่เซลล์ทุกเซลล์จะต้องมีนะครับ ก็คือจะเป็น middle lamella กับผนังเซลล์ปฐมภูมิ ซึ่ง middle lamella กับผนังเซลล์ปฐมภูมินะครับ ก็จะมีองค์ประกอบแตกต่างกัน นะครับ middle lamella องค์ประกอบหลักก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตเนาะ เป็นโพลีแซคคารายในกลุ่มของเพคตินนะครับ เพคตินก็จะมีลักษณะที่ออกหนืดๆเหนียวๆนะครับ คล้ายๆกับแยม ถ้าเคยกินแยมนั่นแหละ ลักษณะเนื้อแยมจะเหมือนกับเนื้อเพคตินเลยนะครับ ส่วนผนังเซลล์ปฐมภูมิเป็นผนังเซลล์ส่วนที่อยู่ถัดเข้ามานะครับ จะสังเกตจากรูปด้านซ้ายเห็นไหม ถัดเข้ามาทางด้านใน นะครับ ก็จะมีองค์ประกอบหลักเป็นคาร์โบไฮเดรตเหมือนกัน เป็นโพลีแซคคารายในกลุ่มของเซลลูโลสนะครับ อันนี้ก็น่าจะพอทราบมาตั้งแต่ตอนที่เราเรียนเรื่องเซลล์ตอนม.4 แล้วนะครับ มีเซลลูโลสเป็นองค์ประกอบหลัก เนาะ นะฮะ ทีนี้เนี่ยในสไลด์นี้เราจะสังเกตเห็นว่ามันไม่ได้มีแค่ผนังเซลล์2ตัวที่เราพูดกันไปแล้ว มันจะมีผนังเซลล์อีกตัวหนึ่งเพิ่มเข้ามาเนาะ ก็คือผนังเซลล์ทุติยภูมินะครับ หรือว่า secondary cell wall สำหรับ secondary cell wall เนี่ยเป็น optional เป็นทางเลือก ไม่จำเป็นว่าเซลล์ทุกเซลล์จะต้องมีนะ เมื่อกี้ครูบอกว่าพื้นฐานเนี่ย โดยพื้นฐานเนี่ยเซลล์ทุกเซลล์จะต้องมี middle lamella แล้วก็ปฐมภูมิใช่ป่ะ ไม่ว่า คุณเมื่อคุณเกิดมาแล้วเนี่ย ถูกตีตราว่าเป็นเซลล์พืช ยังไงซะ คุณก็ต้องมีผนังเซลล์ชั้น middle lamella และปฐมภูมิยืนพื้นไว้ก่อน ส่วนผนังเซลล์ชั้นทุติยภูมิ คุณจะมีหรือไม่มีก็ได้ แล้วจะมีได้เมื่อไหร่นะฮะ ส่วนใหญ่แล้วผนังเซลล์ ทุติยภูมิเนี่ยจะมีขึ้น ก็ต่อเมื่อโครงสร้างบริเวณนั้นเนี่ยมันต้องการความแข็งแรงมากเป็นพิเศษ อาจจะต้องการความเหนียว ต้องการความแข็งเพื่อปกป้องอะไรบางอย่างนะครับเอาไว้ เซลล์บริเวณนั้น เนื้อเยื่อบริเวณนั้นจึงจะมีการสะสมสารนะฮะเพื่อฟอร์มตัวขึ้นมาเป็นผนังเซลล์ทุติยภูมิเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งจะสังเกตว่าทิศทางในการสะสมผนังเซลล์ทุติยภูมิเนี่ยทิศทางของมันจะมีทิศทางการสะสมเข้าภายในเซลล์เห็นปะ สะสมถัดเข้ามาไม่ใช่สะสมออกนะถ้าพิจารณาจากรูปนี้จะเห็นได้ง่ายขึ้น สีเทาคือ medulla ใช่ไหมสีเขียวเข้มคือ primary ใช่ไหมครับการสะสม secondary ก็จะสะสม ในทิศทางที่เข้าสู่เซลล์เสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเซลล์มันก็เลยจะไม่ได้เบียดกันลองคิดดูถ้ามันสะสมออกมาด้านนอกคือเบียดกันตายห่าเลยใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการสะสม secondary cell wall เพิ่มเติมจะสะสมเข้าข้างใน ของเซลล์เสมอนะฮะแล้วมันสะสมอะไรล่ะไม่ได้สะสมเพคตินไม่ได้สะสมเซลลูโลสนะครับแต่มันจะเป็นการสะสมสารในกลุ่มของลิกนินกับซูเบอรินเพิ่มเติมเข้าไปนะครับลิกนินเนี่ยไม่ใช่สารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตโปรตีนลิปิดไม่ใช่เลยเลยเป็นสารเขาเรียกว่าอาชีวโมเลกุลอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นสารอินทรีย์ชนิดหนึ่ง นะฮะไม่ได้สามารถระบุได้ว่าเป็นอะไรนะฮะแต่ลิกนินมีคุณสมบัติที่ มีความเกลียดน้ำมากนะเป็น hydrophobic เนาะไม่ชอบน้ำดังนั้นแล้วเนี่ยถ้ามีการสะสมผนังเซลล์ทุติยภูมิภายในเซลล์ปุ๊บเนี่ยลองคิดดูว่าถ้ามันฉาบภายในเซลล์ไว้ทั้งหมดแบบนี้ปืด เป็นไงทันที น้ำ เข้าไม่ได้ใช่ไหม น้ำออกไม่ได้ไม่ใช่แค่น้ำนะสารละลายอื่นๆด้วย นะครับพอสะสมไปนานๆเข้าน้ำเข้าไม่ได้น้ำออกไม่ได้ปุ๊บ ผลที่ได้คือเซลล์ที่มีการสะสม secondary cell wall เป็นระยะเวลา ประมาณหนึ่งและหนาประมาณหนึ่ง จะ ตาย ไม่ได้สะสมปุ๊บตายปั๊บเนาะสะสมไปสักพักหนึ่งหนาประมาณหนึ่งจะตายเพราะว่า สารสำคัญไม่สามารถเข้ามาได้เนาะผ่านทางสารละลายในรูปของน้ำใช่ไหมหรือว่าของเสียต่างๆที่ละลายน้ำก็ไม่สามารถลำเลียงออกจากเซลล์ได้ นะครับ นอกจากลิกนินแล้วก็จะสะสมสารในกลุ่มของซูเบอรินเพิ่มเติมด้วยซึ่งซูเบอรินก็มีสมบัติคล้ายๆกับในลิกนินนะครับก็คือป้องกันการระเหยของน้ำก็ยิ่งบล็อกการเข้าออกของน้ำเข้าไปใหญ่เลย นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยการสะสมลิกนินกับซูเบอรินนะครับมันได้ความแข็งแรงแต่แลกมาด้วยว่าเซลล์เซลล์นั้นจะตายเซลล์ตายแล้วยังไงเซลล์ตายคือเซลล์ที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองไม่สามารถที่จะส่งสัญญาณอะไรได้อีกต่อไป เป็นเพียงแค่ทางผ่านโง่ๆนะฮะอย่าลืมว่ามาถึงมันตายแล้วแต่มันจะมีอะไรอยู่มันจะมี plasmodesmata อยู่เห็นไหมมันมี plasmodesmata ที่ยอมให้สารจากตรงนี้ย้ายไปที่ตรงนู้นได้คือเป็นทางผ่านนั่นแหละเนาะคล้ายๆกับชีวิตใครบางคนเนาะที่ก็ไม่พูดดีกว่านะครับประมาณนั้นดังนั้นแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะตายแต่เป็นไงครับตายก็ยังนอนอยู่ตรงนั้นน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันตายปุ๊บแล้วมันนอนอยู่ตรงนั้นเนี่ยโครงสร้างตรงนั้นก็จะแข็งแรงถูกไหมเพราะว่ามันประกอบด้วยกลุ่มเซลล์ที่ตายแล้วที่มันมีลิกนินกับซูเบอรินจำนวนมาก ใช่ไหมครับแต่ในขณะเดียวกันถึงแม้ว่ามันจะตายแล้วมันก็ยังทำหน้าที่เป็นทางที่จะยอมให้สารบางอย่างผ่านทางช่อง พลาสโมเดสมาตาไปได้ นะครับในระยะหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ผนังเซลล์นะครับ ซึ่งองค์ประกอบหลักเนี่ยโอเค middle lamella องค์ประกอบหลักคือเพกติน primary cell wall องค์ประกอบหลักคือเซลลูโลส ส่วน secondary cell wall องค์ประกอบหลักก็จะเป็นกลุ่มของลิกนินกับซูเบรินใช่ไหมครับ อันนั้นเนี่ยครูใช้คำว่าองค์ประกอบหลักแต่ไม่ได้หมายความว่าภายในตัวของ primary cell wall จะมีเซลลูโลสเพียงอย่างเดียว องค์ประกอบหลักหมายความว่าส่วนใหญ่เนี่ยใน primary cell wall ก็จะประกอบไปด้วยเซลลูโลส นะครับ แต่ในเซลลูโลสที่อยู่ภายใน primary cell wall เนี่ยก็จะมีสารในกลุ่มเพกตินเนี่ยปะปนอยู่ด้วย เพื่อช่วยทำให้ตัวเซลลูโลสมันฟอร์มตัวได้แน่นมากยิ่งขึ้น เซลลูโลสเองก็มีหลายกลุ่มนะครับ อย่างเช่นในภาพก็จะมีตัวของเซลลูโลสไมโครไฟบริลซึ่งเป็นลักษณะของแท่งเซลลูโลส ซึ่งแท่งเซลลูโลสไมโครไฟบริลก็จะเป็นแท่งย่อยๆ ประกอบกันจินตนาการคล้ายๆกับเอาไม้จิ้มฟันอันหนึ่งอะมามัดรวมกัน 1 แท่งที่มันมามัดรวมกันเป็นมัดมัดหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นเซลลูโลสไมโครไฟบริล1ทรงกระบอกนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆทรงกระบอกเนี่ยก็เกิดจากการเอาไม้จิ้มฟันหลายๆอันหลายๆกองเนี่ยมามัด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 เป็นทรงกระบอกหลายๆอัน แล้วไงต่อเอามาวางสานสานสานกันคล้ายๆร่างแหตะข่าย ก็จะเกิดเป็นแนวของเซลลูโลสที่แข็งแรงขึ้น วางไว้เฉยๆมันย่อมเคลื่อนได้ มันย่อมที่จะขยับได้ใช่ไหมครับ ก็เลยจะมีเซลลูโลสอีกฟอร์มหนึ่งก็คือเฮมิเซลลูโลส เฮมิเซลลูโลสก็จะเป็นเซลลูโลสที่มีลักษณะเป็นเส้นๆนะครับ ซึ่งจะมาคอยยึดตัวของ แท่งเซลลูโลสไมโครไฟบริลที่มันสานกันเป็นตาข่ายร่างแหเนี่ยให้มันคงรูปขยับได้น้อยที่สุดเนาะก็คือทำให้มันแข็งแรงแล้วก็มีความคงรูปมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบเนี่ยครับก็ให้ยึดว่าองค์ประกอบหลักของผนังเซลล์แต่ละชั้นเป็นอะไรนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผนังเซลล์ในแต่ละส่วนนั้นจะประกอบไปด้วยองค์ประกอบนั้นเพียงอย่างเดียว นะครับ